สำหรับใครที่มีอาการปวดคอหรือว่าปวดไหล่เหมือนรู้สึกว่ามีคนมานั่งทับหรือปวดหลังร้าวลงไปถึงขาหรือว่าปวดเข่าแบบปวดลึกๆรู้สึกว่าขามันอ่อนแรงทำยังไงก็ไม่หายสักทีวันนี้พี่ตั๊กมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั๊กมยุรานะคะโอ้พูดถึงโรคกระดูกเนี่ยน่ากลัวมากเลยเล่าให้ฟังพี่ตั๊กเคยเจออุบัติเหตุหนักๆนะขาหักกระดูกเชิงกรานหักกระเพาะปัสสาวะแตกขาหักนี่ต้องใส่น็อตไปถึงเจ็ดตัวเลยนะปรากฏว่ามันมีอาการมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยเวลาหาหมอเนี่ยหมอก็จะบอกว่าต้องดูแลกระดูกให้ดีนะไม่งั้นอาจจะเป็นเสี่ยงเป็นโรคกระดูกและสิ่งที่น่ากลัวนั่นก็คือพี่ตั๊กก็มีหลานๆหลายคนมีอยู่คนหนึ่งอายุแค่สามสิบกว่าๆนะเขาก็เป็นโรคข้อเข่าและเป็นโรคกระดูกและอยากให้เห็นเลยว่าโรคพวกนี้ไม่ได้เป็นแค่ในผู้สูงอายุบางคนอายุน้อยๆสามสิบกว่าก็เริ่มเป็นแล้วเพราะฉะนั้นต้องเริ่มดูแลตัวเองและการที่เราจะเลือกอาหารเสริมสักอย่างหนึ่งสำหรับพี่ตั๊กต้องปลอดภัยต้องผ่านการรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือและรับประทานเข้าไปแล้วจะต้องไม่มีสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อร่างกายและช่วยเราได้จริงๆอันนี้สำคัญมากอาหารเสริมเนี่ยพูดเลยนะถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยบางคนเนี่ยอยากทานอะไรก็ทานโดยไม่รู้แหล่งที่มากลับกลายเป็นว่าพอทานเข้าไปเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลบางคนก็ข้อบวมบางคนก็ไตเสื่อมพี่ตั๊กเป็นคนที่ระวังมากในเรื่องการเลือกอาหารเสริมยิ่งเราเนี่ยสัมภาษณ์หมอเยอะทำรายการสุขภาพด้วยแล้วเราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นไม่ดีอันไหนดีอันไหนไม่ควรวันนี้พี่ตั๊กแนะนำอาหารเสริมตัวนี้ เบต้าแคลโปรพลัส อาหารเสริมที่จะช่วยดูแลทั้งกระดูกข้อต่อและก็กล้ามเนื้อของเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะได้รับการรับรองจากแลบที่สแตนฟอร์ดและฮาร์วาร์ดจากประเทศอเมริกาซึ่งสถาบันเหล่านี้เป็นที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยดูแลในเรื่องของปัญหาด้านข้อกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อแบบตรงจุดเลยดูดซึมได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วยและเบต้าแคลโปรพลัสตัวนี้ยังได้รับรางวัลนวัตกรรมจากต่างประเทศอย่างเหรียญทองที่ประเทศอเมริกาและรางวัลอื่นๆมากมายเลยนี่คือเหตุผลที่ทำไมพี่ตั๊กถึงเลือกเบต้าแคลโปรพลัสในการดูแลสุขภาพซึ่งผลลัพธ์คือเห็นผลแบบชัดเจนเลยทานแล้วพี่ตั๊กรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นรู้เลยว่าเวลามันเจ็บมันปวดมันเบาบางลงเดินได้สะดวกขึ้นไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดแล้วก็ไม่เมื่อยเหมือนเมื่อก่อนเวลาที่เราออกกำลังมากๆหรือหรือทำงานมากๆและพี่ตั๊กก็เดินได้คล่องขึ้นถ้าใครที่มีอาการแบบพี่ตั๊กอย่ารอให้เป็นหนักนะคะพี่ตั๊กเลือกเบต้าแคลโปรพลัสค่ะ สำหรับใครที่สนใจเบต้าแคลโปรพลัสสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณค่ะ